Scott's Hut คือกระท่อมของกัปตันฟอลคอลสกอตถูกสร้างขึ้นในปีค.ศ. 1911 ที่แหลมอีแวนบนเกาะลอสในทวีปแอนตาร์กติกใช้เป็นที่พักเก็บอาหารและเครื่องมือระหว่างการเดินทางไปยังขั้วโลกใต้กระท่อมหลังนี้ได้ถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ตั้งแต่ปีค.ศ. 1914 เมื่อสิ้นสุดยุคของวีรบุรุษแห่งการสำรวจทวีปแอนตาร์กติก ในต้นศตวรรษที่ 20 มนุษย์ได้ทำการสำรวจแทบทุกทวีปบนโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เหลือเพียงทวีปเดียวเท่านั้นที่ยังไม่ถูกพิชิตโดยสมบูรณ์นั่นก็คือทวีปแอนตาร์กติกาที่อยู่ทางใต้สุดของโลกถึงแม้จะมีนักสำรวจไปด้อมๆมองๆทวีปดังกล่าวอยู่หลายครั้งตั้งแต่ในศตวรรษที่ 18 ถึง 19 แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถเดินทางไปยังจุดขั้วใต้หรือจุดที่อยู่ใต้สุดของโลกได้เสียทีจึงมีคณะนักสำรวจ2คณะที่พยายามเดินทางไปพิชิตจุดขั้วใต้ให้จงได้คณะแรกคือคณะของชาวอังกฤษนำโดยกัปตัน Robert Falcon Scott ส่วนอีกคณะคือคณะของชาวนอร์เวย์นำโดยโรอามุนเซนโดยในตอนแรกนั้นอามุนเซนตั้งใจจะพิชิตขั้วโลกเหนือแต่กลับมีผู้พิชิตขั้วโลกเหนือไปเสียก่อนเขาจึงเปลี่ยนเป้าหมายมายังขั้วโลกใต้แทนจุดเริ่มต้นมาจากทีมนักสำรวจของอังกฤษที่นำโดยกัปตัน Robert Falcon Scott นายทหารเรือและนักสำรวจชาวอังกฤษที่ตัดสินใจมุ่งหน้าเดินทางไปยังดินแดนปลายโลกหรือที่เรียกว่าขั้วโลกใต้โดยหวังว่าจะได้เป็นผู้พิชิตกลุ่มแรกที่ได้ปักธงชาติของตนเองเขาได้เป็นผู้นำการสำรวจดินแดนแห่งนี้ถึง2ครั้งครั้งแรกคือการสำรวจ Discovery Expedition ที่เกิดขึ้นระหว่างปีค.ศ. 1901 ถึงปีค.ศ. 1904 ซึ่งในการเดินทางครั้งนี้เขาได้สร้างสถิติในซีกโลกใต้ใหม่โดยการเดินทางไปที่ละติจูด 82 องศาใต้และค้นพบที่ราบแอนตาร์กติกซึ่งเป็นที่ตั้งของขั้วโลกใต้ซึ่งเป็นตำแหน่งที่อยู่ห่างจากขั้วโลกประมาณ 530 ไมล์หรือ 853 กิโลเมตรและครั้งที่ 2 คือการสำรวจเทียร่าโนวาเอ็กพิดิชันที่เกิดขึ้นระหว่างปีค.ศ. 1910 ถึง 1913 ซึ่งในการสำรวจครั้งนี้เองที่เขาไม่ได้กลับมาอีกตลอดกาล การสำรวจครั้งนี้ได้เริ่มขึ้นโดยกัปตันสกอตและทีมสำรวจของเขากับการสำรวจที่มีชื่อว่า Tierra Nova Expedition หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่า British Atlantic Expedition เป็นการสำรวจทวีปแอนตาร์กติกซึ่งเกิดขึ้นระหว่างปีค.ศ. 1910 ถึงปีค.ศ. 1913 พวกเขาออกเดินทางจากเมืองคาร์ดิฟในประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนปีค.ศ.
1910 ด้วยเรือไม้สามเสาที่มีชื่อว่าเทียร่าโนวาที่เป็นที่มาของชื่อภารกิจนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาพื้นที่ทะเลลอสไปจนถึงขั้วโลกใต้ สกอตอยากจะสานต่อการทำงานด้านวิทยาศาสตร์ของเขา ที่เริ่มเอาไว้ในการสำรวจครั้งแรกเมื่อปีค.ศ. 1901 แต่วัตถุประสงค์หลักนั่นคือเขาต้องการเป็นคนแรกที่จะไปถึงขั้วโลกใต้ เขาเดินทางมาถึงเมลเบิร์นในประเทศออสเตรเลีย ในเดือนตุลาคมปีค.ศ. 1910 สกอตได้รับโทรเลขจากอามุนเซน โดยระบุว่าขอชี้แจงเพื่อให้คุณทราบว่าเขากำลังเดินทางไปแอนตาร์กติกเช่นกัน ซึ่งบ่งชี้ว่าการเดินทางครั้งนี้ สกอตนั้นมีคู่แข่งในการพิชิตขั้วโลกใต้แล้ว หลังจากเตรียมสัมภาระสิ่งของและเสบียง เขาได้ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่เส้นทางไปขั้วโลกใต้ แต่ระหว่างทางเรือเทียร่าโนวาที่ขนสัมภาระมาหนักมากเต็มลำเรือ ถูกโจมตีโดยพายุจนเกือบจม เมื่อเดินทางไปถึงแหลมอีแวนบนเกาะลอสในทวีปแอนตาร์กติก พวกเขาตัดสินใจสร้างกระท่อมหลังใหม่ เพื่อเป็นฐานปฏิบัติการสำหรับการสำรวจครั้งนี้ โดยไม่ใช้ Discovery Hut กระท่อมหลังเก่าที่เคยใช้ในการสำรวจครั้งแรกในช่วงปีค.ศ. 1901 ถึง 1904 เพราะตัวกระท่อมนั้นถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง สกอตวางแผนการเดินทางแบบผสมผสาน โดยใช้สุนัขลากเลื่อน 30 ตัว ม้าไซบีเรีย 19 ตัว และรถลากเลื่อนที่ทันสมัย 3 เครื่อง ต่างจากทีมนอร์เวย์ของอามุนเซนที่ใช้สุนัขลากเลื่อน 52 ตัว และผู้ชายกลุ่มเล็กๆเท่านั้น หลังจากการรอคอยอันยาวนานให้ถึงฤดูใบไม้ผลิวันที่ 1 พฤศจิกายนปีค.ศ. 1910 ทีมสำรวจของกัปตันสกอตได้ออกเดินทางจากแคมป์มุ่งหน้าสู่ขั้วโลกใต้ที่มีระยะทาง 1,450 กิโลเมตร โดยใช้เส้นทางเดิมที่เขาเคยใช้ในการสำรวจครั้งแรก ทีมสำรวจ 16 คนของสกอตช่วยกันขนย้ายเสบียงโดยการใช้ม้าและสุนัขในการขนย้าย ผ่านธารน้ำแข็งลอสเป็นระยะทาง 684 กิโลเมตรในช่วงแรก ไปยังแคมป์สำรองเสบียงที่ธารน้ำแข็งเบียสมอร์ เมื่อไปถึงที่หมายม้าสำหรับขนเสบียงนั้นอ่อนล้าและบาดเจ็บ พวกเขารู้ทันทีว่าม้าไม่เหมาะสำหรับใช้ในการเดินทางที่นี่ และทำให้การเดินทางล่าช้า หลังจากนั้นไม่นานทีมของเขาต้องเผชิญกับพายุหิมะอย่างหนักทำให้พวกเขาต้องติดอยู่ที่แคมป์หลายวันเสบียงอาหารที่คำนวณไว้อย่างดีเริ่มไม่พอ พวกเขาตัดสินใจสังหารม้าเพื่อนำมาเป็นเสบียง หลังจากนั้นกัปตันสกอตจึงเลือกลูกทีม 5 คนสุดท้ายในการเดินทางไปยังขั้วโลกใต้ ได้แก่ดร.เอ็ดเวิร์ดวิลสัน ร้อยโทเฮนรี่บาวเวอร์ กัปตันลอเรนโอ๊ตและผู้ช่วยบังคับการเรือเอสกาเทปอีแวนรวมทั้งตัวเขาเอง ส่วนคนที่เหลือให้นำทีมสุนัขลากเลื่อนกลับไปที่แคมป์หลัก และนัดหมายให้กลับมารับพวกเขาในจุดนัดพบตอนขากลับ ทีมของกัปตันสกอตออกเดินทางด้วยเท้า ผ่านธารน้ำแข็งเบียสมอร์ 200 กิโลเมตร และอีก 563 กิโลเมตรมุ่งสู่ขั้วโลกใต้ให้ทันก่อนที่ฤดูหนาวจะมาเยือนที่เขาคาดการเอาไว้ในฤดูร้อนอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 30 ถึงติดลบ 10 องศาและหลังจากนั้นจะลดลงอย่างรวดเร็วในช่วงเดือนเมษายนส่วนทีมของนอร์เวย์ที่นำโดยอามุนเซนเลือกเส้นทางใหม่ที่ไม่เคยมีใครไปมาก่อนและมีความเสี่ยงที่จะตกลงไปในรอยแยกของธารน้ำแข็งแต่มีระยะทางที่ใกล้กว่าที่ 1,400 กิโลเมตรทีมของอามุนเซนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้สกีทั้งหมดและใช้สุนัขลากเลื่อนในการเดินทางทีมของเขาออกเดินทางก่อนหน้าทีมของกัปตันสกอตประมาณ 11 วันและเดินทางได้อย่างไม่ยากลำบากนักด้วยพลังของทีมสุนัขลากเลื่อน 52 ตัวทำให้เดินทางมาถึงจุดหมายในวันที่ 14 ธันวาคมปีค.ศ. 1911 และเป็นนักสำรวจทีมแรกที่เคยมาถึงยังขั้วโลกใต้โดยเสียสุนัขลากเลื่อนไปเพียง 7 ตัวแต่เขาต้องสังหารสุนัขอีก 27 ตัวเพราะเสบียงอาหารไม่พอทีมของอมุนเซนได้ปักธงนอร์เวย์แสดงถึงความสำเร็จในการพิชิตขั้วโลกใต้เป็นคนแรกและเดินทางกลับถึงจุดเริ่มต้นในวันที่ทีมของกัปตันสกอตเพิ่งมาถึงขั้วโลกใต้ ในวันที่ 17 มกราคม ปีค.ศ. 1912 ทีมของกัปตันสกอตได้เดินทางมาถึงขั้วโลกใต้อย่างยากลำบาก เหนื่อยล้าและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ แต่กลับพบว่ามีธงชาติของนอร์เวย์ปักอยู่ก่อนหน้าแล้ว ซึ่งหมายความว่าคณะสำรวจจากนอร์เวย์ได้ชิงตำแหน่งเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่ได้ไปเยือนขั้วโลกใต้ พวกเขาถ่ายรูปหน้าแคมป์ของอามุนเซน ก่อนเดินทางกลับพร้อมกับทิ้งจดหมายที่มีข้อความว่าเขามาถึงที่เต็นท์พร้อมกับทีมและชาวนอร์เวย์ได้เดินทางมาถึงก่อนเรา พวกเขามาถึงเป็นทีมแรก มันเป็นความผิดหวังที่แย่มาก บลาวเวอร์ช่างภาพ และวิลสันคนร่างภาพ การเดินทางกลับด้วยระยะทาง 1,287 กิโลเมตร คือภารกิจสุดท้ายของพวกเขา แต่ปัญหาก็เกิดขึ้น ตามที่สกอตได้คำนวณเอาไว้ในช่วงกลางเดือนมกราคม ซึ่งยังอยู่ในช่วงฤดูร้อนของแอนตาร์กติก เขามีเวลาอีก 3 เดือนกว่าจะถึงช่วงที่มีอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีความอันตรายถึงชีวิต โดยเฉพาะช่วงระยะทางสุดท้ายที่ธารน้ำแข็งลอสที่มีระยะทางไกลที่สุดแต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในปีค.ศ. 1912 ที่เป็นช่วงฤดูร้อนแต่กลับมีอุณหภูมิเฉลี่ยที่ติดลบ 40 องศา อุณหภูมิระดับนี้ในสภาพพื้นที่เปิดโล่ง ไม่ใช่สถานที่ที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ พวกเขารีบเดินทางกลับโดยใช้เส้นทางเดิม และไปถึงยังจุดนัดหมายที่ให้ทีมสุนัขลากเลื่อนมารับก่อนวันที่กำหนดถึง 3 วัน แต่ก็ไม่มีวี่แววของการช่วยเหลือ พวกเขาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะการสื่อสารที่ผิดพลาด ในระหว่างการเดินทางเอ็ดการ์เทปอีแวนได้ล้มลงและเสียชีวิตเป็นคนแรก พวกเขาเหลือผู้รอดชีวิต 4 คน และต้องเผชิญกับอุณหภูมิที่ต่ำสุดที่ติดลบ 50 องศา พร้อมกับลมที่กรรโชกแรง จุดสำรองเสบียงของพวกเขาอยู่ไกลมาก และการช่วยเหลือยังไม่มาถึง พวกเขาเดินทางเป็นระยะทางหลายสิบกิโลเมตรต่อวัน ในสภาพที่หนาวเย็นและไม่มีอาหาร ที่ผ่านมาสกอตและลูกทีมเดินทางด้วยเท้ามาตลอด แทบทุกคนจึงประสบปัญหาเรื่องหิมะกัดเท้า โดยเฉพาะกัปตันลอเรนโอ๊ตที่มีอาการหนักที่สุด ซึ่งทำให้ทีมเดินทางได้ช้าลง และอาจลดโอกาสในการรอดชีวิต ในเต็นท์ที่พักกัปตันโอ๊ตเห็นว่าตัวเองเป็นตัวถ่วงของทีม จึงบอกกับสกอตว่าจะออกไปข้างนอก และอาจจะใช้เวลานานหน่อย ซึ่งเขาไม่ได้กลับมาอีกเลย สมาชิก 3 คนสุดท้ายวิลสัน บลาวเวอร์ และกัปตันสกอตออกเดินทางไปได้อีกไม่ไกล และยังเฝ้ารอทีมช่วยเหลือที่ไม่เคยมาถึง ทั้ง 3 คนถูกขังไว้ในเต็นท์ท่ามกลางพายุหิมะที่อยู่ห่างจากคลังเสบียงเพียง 17 กิโลเมตร ที่อาจทำให้พวกเขารอดชีวิต สกอตได้เขียนไดอารี่บันทึกการเดินทางครั้งสุดท้ายของเขา ในวันที่ 29 มีนาคมปีค.ศ. 1912 เขาและลูกทีมที่เหลือได้เสียชีวิตลงในเต็นท์ที่พัก ร่างของพวกเขาบันทึกการเดินทางและรูปภาพได้ถูกพบในอีก 8 เดือนต่อมาโดยทีมค้นหา เมื่อเวลาผ่านไปตำนานของกัปตันสกอตได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ระหว่างนักสำรวจที่กล้าหาญหรือว่าคนที่โง่เขลาที่จะมาพิชิตแอนตาร์กติกแต่ความจริงแล้วแผนที่เขาวางเอาไว้น่าจะสำเร็จ การคำนวณของสกอตเทียบกับข้อมูลในปัจจุบันมีความใกล้เคียงมาก แต่สกอตไม่มีทางรู้ได้เลยว่าในปีค.ศ. 1912 จะมีปรากฏการณ์ที่ผิดปกติเกิดขึ้น อุณหภูมิผิดปกติที่พวกเขาเจอนั้นจะเกิดขึ้นในทุกๆ 15 ปีทำให้การเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางที่เสี่ยง ภาพที่ถ่ายกับเต็นท์ของอามุนเซนนั้นเป็นการยอมรับอย่างลูกผู้ชายว่าพวกเขาพ่ายแพ้มันไม่ใช่การแข่งขันว่าใครจะได้เป็นที่หนึ่ง แต่มันกลับเป็นการแข่งขันว่าใครจะมีชีวิตรอดกลับมาจากสถานที่หนาวเย็นที่สุดในโลกแห่งนี้ หลังจากภารกิจสิ้นสุดลง กระท่อมของสกอตถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ จนถึงปีค.ศ. 1956 ทีมสำรวจของสหรัฐได้ขุดมันขึ้นมาจากกองน้ำแข็งที่ฝังกระท่อมนี้เอาไว้ และดูแลรักษาไว้เป็นอย่างดี รวมถึงซ่อมแซมสิ่งของที่เสียหาย เก็บเอาไว้ให้มันยังอยู่ในที่เดิม เป็นระยะเวลาอันยาวนานกว่า100 ปี ในปัจจุบันของทุกชิ้นยังคงอยู่ที่เดิม แสดงให้เห็นถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ เมื่อคุณเดินเข้าไปในกระท่อม คุณจะถูกพาตัวย้อนกลับไปในปีค.ศ. 1912 สิ่งของต่างๆ อาหาร โต๊ะที่มีหลอดแก้วทดลองของวิลสัน ร่างของเพนกวินจักรพรรดิที่ยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ แม้ว่าเวลาจะผ่านมานานกว่า100 ปี โต๊ะอาหารกับเตียงนอนที่เคยเป็นที่ชุมนุมของทีมนักสำรวจ ซากของหมูและแกะที่ถูกแขวนอยู่บนผนัง ทุกอย่างยังคงเดิม และทุกคนที่ได้เข้ามาในกระท่อมหลังนี้ ยังสัมผัสได้ว่ากัปตันสกอตและทีมสำรวจที่เสียชีวิตในการสำรวจเทียร่าโนวาเอ็กพิดิชั่นยังคงอยู่ที่นี่ไม่ได้ไปไหน